เนื่องจากว่ามุมมองของคนขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเจ้าของรถ
อ่า
เขาจะรู้ซีซีตัวเอง
อ่า
เขาจะรู้ซีซีตัวเองเขาจะรู้ limit ของตัวเองในการขับรถเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าตรงไหนของเขาคือเร็วไม่เร็วแต่เนื่องจากว่ามุมมองของผมคือผม150ไงผมก็อาจจะมองเขาว่า
อ่า อ่า
เฮียมึงขับเร็วไปปะวะต้อง200
อ่า
200 180ทั้งที่เราแค่ขับ80นั่นคือมุมมองของ180มองมุมมองตัวพันอะไรประมาณนี้มองตัวพันมามอง150ก็อาจจะมองแค่ว่า
อ่า อ่า
ขับช้าจังวะ80ไอ้เหี้ยแช่ขวาอีกอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เออ
ก็คือมึงกำลังจะบอกว่า เพราะว่ามึงเป็นคนขับแค่นี้มึงก็เลยมองว่าไอ้ที่เขาขับอยู่มันเร็วแต่ในมุมมองของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เร็วอะไร
อืม ใช่ เขาไม่เร็วไหลใช่
เพราะว่ารถเขามันไปได้มากกว่านั้น
อืม
แล้วเขาก็มี skill ในการขับมากกว่านั้น มันก็เลยต้องเร็วเลยขึ้นเรื่อยๆคราวนี้เราควรจะ
ใช่
ยึดตัวเรา ว่าเรา skill ถึงหรือว่าเราจะยึดสังคมดี
โมว่ายึดสังคมดีกว่า
อืม